จะเกิดอะไรขึ้นถ้าจำนวนประชากรที่เกิดใหม่น้อยกว่าประชากรที่จากไป และนั่นคือระเบิดลูกใหญ่ของประเทศไทยที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ สวัสดีครับ พบกับ moojiw Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูเรื่องของประชากรประเทศไทยล้วนๆกันดีกว่านะครับ ว่าเรื่องนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อเราอย่างที่เรานึกไม่ถึงกันเลยทีเดียวนะครับก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าประเทศไทยของเรานั้นมีประชากรอยู่ประมาณ 72 ล้านคนแล้วนะครับในปี 2566 และก็มีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 40 ปี นั่นหมายความว่าประเทศไทยของเรานั้นได้ก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ เช่นเดียวกับประเทศที่พัฒนาแล้ว เช่นประเทศญี่ปุ่น สหภาพยุโรปหรือสแกนดิเนเวียไม่แตกต่างกันเลยนะครับและประเทศที่เรากล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าทางด้านการแพทย์ และมีระบบสาธารณสุขดีเป็นอันดับต้นๆของโลก รวมถึงเมืองไทยเราก็ด้วยนะครับ นั่นทำให้ประชากรของไทยนั้นเฉลี่ยอยู่ที่ 72-74 ปี สูงเป็นอันดับต้นๆของอาเซียนนะครับ ในอีกด้านหนึ่งนะครับ อัตราการเกิดของเรานั้นก็ต่ำเตี้ยเลียดินครับ เฉลี่ยอยู่ที่ปีละ 500,000 คนเท่านั้น หากเทียบกับเมื่อ 40 ปีที่แล้วนะครับ เรามีอัตราการเกิดอยู่ที่ 1 ล้านคนต่อปี ในขณะที่อัตราการตายของเรานั้น หรืออัตรามรณะเฉลี่ยอยู่ที่ 1 ล้านคนต่อปีมาโดยตลอดนะครับ นั่นหมายความว่าปัจจุบันนั้นประเทศไทยของเรากำลังมีประชากรลดลงปีละ 500,000 คนทุกปีนะครับ ก็เริ่มส่งผลกระทบอย่างที่เรามองเห็นได้ชัดนะครับ อย่างเช่นแผนกกุมารเวชในโรงพยาบาล เด็กเกิดใหม่มีอัตราเกิดขึ้นลดลงอย่างมากนะครับ ผลต่อมาก็คือนมผงของเล่นเด็ก เสื้อผ้าเด็กก็เริ่มขายได้น้อยลง โรงเรียนประถม อนุบาล มัธยม และมหาวิทยาลัยจำนวนเด็กมีการเข้าเรียนลดน้อยลงทุกปีนะครับ อย่างที่เห็นได้ว่าในบางมหาวิทยาลัยนั้น มีการปิดบางแผนก บางสาขาวิชา และบางคณะ บางแห่งถึงขั้นจะต้องอาจจะปิดมหาวิทยาลัยเนื่องจากจำนวนผู้ลงทะเบียนไม่เพียงพอ ในส่วนของแรงงานนั้นค่อนข้างเห็นภาพได้ชัดนะครับ แรงงานที่เข้าสู่วัยทำงาน โรงงานอุตสาหกรรม บริษัทห้างร้าน เริ่มลดน้อยลงแล้วนะครับทำให้เกิดสิ่งหนึ่งขึ้นมานะครับ ก็คืออัตราเงินเดือนต้องเพิ่มสูงขึ้นเพื่อแย่งคน สิ่งนี้นะครับเป็นต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นในแง่ของธุรกิจทำให้สินค้าและบริการของประเทศไทยนั้นเริ่มมีราคาแพง แข่งขันกับคู่แข่งไม่ได้ และเกิดการย้ายฐานการผลิต เนื่องจากฐานจำนวนผู้บริโภคนั้นเริ่มลดน้อยลงไปนะครับ แตกต่างจากประเทศเพื่อนบ้านของเรานั้น ซึ่งมีอัตราการเพิ่มของประชากรเพิ่มขึ้นทุกปี โดยเฉพาะวัยเด็กและวัยหนุ่มสาว นั่นคือสิ่งที่ผู้ประกอบการทั้งไทยและเทศได้มองเห็นนะครับ และได้มีการย้ายฐานการผลิตออกจากประเทศไทย นี่ก็เป็นสาเหตุหลักสาเหตุหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันนะครับว่าในการวัดการเติบโตของประชากรนั้น สามารถวัดได้จากกราฟแผนภูมิประชากรนะครับ ซึ่งมีอยู่ 4 รูปแบบพูดแบบภาษาบ้านๆเลยนะ รูปแบบแรกก็คือแบบหอกนะครับ สามเหลี่ยม วงรี แล้วก็ดอกเห็ดนะครับ ซึ่งผมนะครับจะอธิบายคร่าวๆ รูปแบบแรกนะครับ แบบหอก จะเห็นได้ว่าฐานเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับ ในขณะที่ยอดแหลมเนี่ยซึ่งแทนผู้สูงอายุเนี่ยมีจำนวนน้อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเทศเกิดใหม่นะครับ เมื่อเวลาผ่านไปก็จะกลายเป็นรูปแบบที่2นะครับ แบบสามเหลี่ยม จะเห็นได้ว่าประชากรวัยเด็กเริ่มขยับมาเป็นวัยทำงานนะครับ ก็คือช่วงตั้งแต่ 20 ถึง 60 ปีนะครับ แบบที่3นะครับก็คือแบบวงรี รูปแบบนี้จะมีสมดุลค่อนข้างมากนะครับ ก็คือวัยเด็ก วัยทำงาน และวัยสูงอายุอยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับ วัยแรงงานมีจำนวนมาก ซึ่งวัยนี้ก็จะก่อให้เกิดรายได้ไปเลี้ยงวัยข้างล่างนะครับ ก็คือวัยเด็ก และข้างบนก็คือผู้สูงอายุนะครับ ประเทศที่มีลักษณะแบบนี้จะมีอัตราการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจค่อนข้างดีนะครับ และแบบสุดท้ายที่ประเทศไทยและประเทศที่พัฒนาแล้วประสบอยู่ก็คือแบบดอกเห็ด ถ้าท่านสังเกตดูนะครับ รูปแบบ 3 กับ 4 นั้นค่อนข้างเหมือนกันนะครับ ยกเว้นในส่วนของวัยเด็ก ซึ่งมีการเติบโตที่ลดลงในขณะที่วัยทำงานนั้นเริ่มจะลดลงและวัยผู้สูงอายุเพิ่มสูงขึ้น และนี่ก็คือระเบิดเวลาทางด้านเศรษฐกิจที่ประเทศไทยและประเทศที่พัฒนาแล้วประสบอยู่นะครับ จะเห็นได้ว่าการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจจะเริ่มเติบโตได้น้อยลงนะครับ ส่วนหนึ่งเนื่องจากกำลังซื้อในประเทศนั้น เริ่มที่จะลดลงในขณะที่วัยแรงงานนั้น มีค่าใช้จ่ายในการต้องนำไปดูแลผู้สูงอายุที่เพิ่มสูงขึ้น สิ่งที่จะตามมาต่อไปนะครับ นั่นคือการย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศที่มีโครงสร้างประชากรวัยหนุ่มสาวมากกว่า ส่วนหนึ่งนะครับ เนื่องจากแรงงานที่ลดน้อยลงทำให้อัตราค่าจ้างนั้นเพิ่มสูงขึ้น บริษัทห้างร้านที่เข้าไปลงทุนในประเทศที่มีโครงสร้างประชากรแบบที่ 4 นะครับ จะพบว่ามีต้นทุนซึ่งไม่สามารถแข่งขันได้ และนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ประเทศญี่ปุ่น เกาหลี และจีนรวมถึงประเทศสหรัฐอเมริกาย้ายฐานการผลิตจากไทยไปที่ประเทศเวียดนาม ซึ่งมีโครงสร้างทางด้านประชากรอยู่ใน stage ที่ 2 และ 3 นะครับ นั่นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่าผมได้มีการไปหาข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับโครงสร้างประชากร และผมจะนำมาให้ท่านดูนะครับ ว่าประเทศเวียดนามหรือประเทศอื่นๆเนี่ยมีโครงสร้างประชากรเช่นไร และก็ต้องขอบอกว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับ ติดตามกันต่อเลยนะครับ ต้นจากแผนภูมิประชากรประเทศไทยเทียบกับเวียดนามนะครับ เส้นสีแดงหมายถึงขีดบนอายุ 65 ปีผู้สูงอายุนะครับ และขีดสีเขียวนั่นคือประชากรในวัยเริ่มทำงานนะครับ จากกราฟนะครับจะเห็นได้ว่าสัดส่วนวัยทำงานของประเทศไทยนั้น เฉลี่ยเท่ากันเกือบทุกช่วงอายุเลยนะครับในขณะที่ประเทศเวียดนามนั้นประชากรวัยหนุ่มสาวมีมากกว่าส่วนประชากรวัยที่เกิน40 50 และ 60 นั้นซึ่งเป็นวัยใกล้เกษียณนั้นมีอัตราส่วนค่อนข้างน้อยผู้สูงอายุสัดส่วนคล้ายๆกันนะครับแต่เนื่องจากจำนวนประชากรที่มากกว่าและวัยทำงานวัยหนุ่มสาวที่มากกว่าส่งผลให้ค่าแรงในประเทศเวียดนามนั้นถูกกว่าประเทศไทยและเป็นที่ดึงดูดของนักลงทุนชาวต่างชาตินะครับมาดูกราฟเทียบกับประเทศสิงคโปร์กันซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่มีประชากรสูงวัยเป็นประเทศแรกในอาเซียนนะครับจากกราฟอย่างที่ผมเคยเรียนไปเลยประชากรวัยเด็กนั้นลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับในขณะที่วัยทำงานนั้นเท่ากันหมดทุกอายุซึ่งอีกระยะเวลาไม่เกิน10ปีประชากรเหล่านี้จะถูกดันไปอยู่ข้างบนเป็นผู้สูงอายุนะครับนั่นทำให้เกิดแรงกดดันทางด้านเศรษฐกิจอย่างมหาศาลต่อประเทศสิงคโปร์นะครับซึ่งจำนวนแรงงานที่เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนั้นเห็นได้ว่ามีจำนวนเพียงแค่ครึ่งหนึ่งของผู้ใหญ่ในวัยปัจจุบันนะครับนี่คือสิ่งที่ประเทศไทยอาจจะพบเจอได้ในอนาคตนะครับเนื่องจากรูปร่างกราฟประเทศไทยและสิงคโปร์นั้นมีรูปร่างที่คล้ายกันเลยนะครับถ้าเกิดเรามาเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับได้แก่ประเทศเมียนมา ประเทศนี้นะครับรูปร่างของกราฟค่อนข้างน่าสนใจนะครับดูนะครับจำนวนวัยเด็กและประชากรวัยหนุ่มสาววัยทำงานนั้นมีสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันเลยนะครับคือมากพอๆกันเลยในขณะที่ผู้สูงอายุนั้นมีจำนวนที่ไม่มากนะครับนั่นจึงทำให้ประเทศเมียนมานั้นเป็นประเทศที่น่าจับตามองอีกประเทศหนึ่งนะครับว่าจะมีอัตราการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจเป็นอันดับต้นๆของอาเซียนในอีกระยะเวลาไม่เกิน10ปีข้างหน้านะครับซึ่งอาจจะแซงประเทศเวียดนามด้วยซ้ำนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ประชากรวัยทำงานของเมียนมานั้นเข้ามาที่ประเทศไทยเพื่อหาโอกาสและประสบการณ์นำกลับไปพัฒนาประเทศชาติของตัวเองนะครับถ้าเกิดเราเทียบประเทศไทยกับญี่ปุ่นอันนี้ยิ่งเห็นภาพได้ชัดเลยนะครับประเทศญี่ปุ่นนั้นอัตราการเติบโตของประชากรผู้สูงอายุนั้นสูงมากนะครับเทียบกับประชากรวัยทำงานและวัยเด็กจะเห็นได้ในวัยเด็กเนี่ยจะมีสัดส่วนเพียงแค่1ใน3ของประชากรทั้งหมดนั่นคือสิ่งที่ประเทศญี่ปุ่นประสบอยู่ภาวะเศรษฐกิจชะงักงานชะลอตัวมาเป็นระยะเวลากว่า 20 ปีแล้วและนี่คือสิ่งที่ประเทศไทยอาจจะต้องเจอในอีก 15 ปีข้างหน้านะครับนั่นเป็นสิ่งที่อันตรายนะครับและเป็นสิ่งที่ประเทศจีนกำลังพบเจอกันอยู่ในปัจจุบันจากเดิมที่มีประชากรมากที่สุดในโลกตอนนี้นะครับประเทศจีนกำลังประสบภาวะการเติบโตน้อยกว่าที่ควรจะเป็นและทำให้โอกาสของแดนมังกรนี้มีโอกาสที่จะเกิดเศรษฐกิจถดถอยเช่นเดียวกับประเทศญี่ปุ่นภายในอีกระยะเวลาไม่เกิน10ปีข้างหน้านั่นคือทำให้ประเทศญี่ปุ่นเกาหลีใต้ซึ่งเป็นประเทศที่มีลักษณะอย่างนี้นะครับมีนโยบายออกมาที่กระตุ้นให้พ่อแม่เนี่ยมีความอยากจะมีบุตรนะครับเช่นการส่งเสริมสวัสดิการหรือว่าการผ่อนปลนมาตรการทางกฎหมายบางประการนะครับสิ่งนี้ก็ต้องทำให้เราเนี่ยต้องคิดกลับมามองนะครับว่าเราจะปรับตัวเช่นไร ในภาวะข้างหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบไว้แล้วนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับอยากให้กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องของผมนะครับใครที่ติดตามอยู่แล้วอย่าลืมรับชมคลิปดีๆของผมในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ